ผมทำอะไรหรือผมทำผิดอะไรและผมทำร้ายพ่อคุณตั้งแต่เมื่อไหร่เขาถึงได้ตามฆ่าผมอย่างนี้
ไอ้ทรยศคิดว่าฉันไม่รู้หรือว่าแกเข้าข้างลูกชายเจสซี่แกทำให้ตัวแกเองกับแม่ของแกขายหน้า ขอให้คุณหนีไปอย่างปลอดภัยขอให้พระยะโฮวาเป็นพยานระหว่างคุณกับผม และระหว่างลูกหลานของคุณกับลูกหลานของผมตลอดไป
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านขอน้อมรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคัมภีร์ไบเบิลโดยผมลุงทุ่งก็กลับมาพบกับท่านผู้ชมพร้อมกับนำเรื่องราวจากคัมภีร์ไบเบิลมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยความเดิมจากวิดีโอที่แล้วซาอูลก็ตั้งใจจะฆ่าดาวิดแต่โยนาธานซึ่งเป็นเพื่อนสนิทกับดาวิดและมีคาลซึ่งเป็นภรรยาของดาวิดซึ่งทั้งสองคนนี้ก็เป็นลูกของซาอูลนะครับก็ได้นำเรื่องราวนี้ไปบอกกับดาวิดและบอกให้ดาวิดหนีไปดาวิดก็หนีไปซาอูลก็ส่งคนมาไล่ล่าตามจับดาวิดถึงสามครั้งแต่เมื่อทุกคนมาถึงพลังของพระยะโฮวาก็ลงมาที่พวกเขาพวกเขาก็ทำท่าทางเหมือนพวกผู้พยากรณ์ก็ยังตามจับไม่สำเร็จซาอูลจึงเดินทางมาด้วยตัวเองแต่เขาก็ได้รับพลังจากพระเจ้าแล้วก็ทำท่าทางเหมือนผู้พยากรณ์อีกเหมือนเดิมซาอูลได้นอนอยู่ที่นั่นโดยไม่มีเสื้อผ้าคลุมกายอยู่ที่นั่นทั้งวันทั้งคืนนี่เป็นเรื่องราวจากวิดีโอที่แล้วนะครับลุงทุ่งก็จะพาท่านผู้ชมมาติดตามกันต่อว่าเรื่องราวจะดำเนินต่อไปอย่างไรกราบเรียนเชิญท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านมาติดตามไปพร้อมๆกันดังต่อไปนี้ ซามูเอลฉบับที่หนึ่งบทที่ยี่สิบ ดาวิดจึงหนีออกจากนายโยธในเมืองรามา เขามาหาโยนาธานและถามว่า
ผมทำอะไรหรือผมทำผิดอะไรและผมทำร้ายพ่อคุณตั้งแต่เมื่อไหร่เขาถึงได้ตามฆ่าผมอย่างนี้
โยนาธานก็ตอบดาวิดว่า
เป็นไปไม่ได้ไม่มีใครฆ่าคุณหรอกพ่อไม่เคยทำอะไรโดยไม่บอกผมไม่ว่าเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่แล้วเรื่องนี้พ่อจะปิดผมทำไมพ่อไม่มีทางทำอย่างนั้นแน่นอน
แต่ดาวิดบอกว่า
พ่อของคุณรู้ว่าคุณเอ็นดูผมเขาคงคิดว่าอย่าให้โยนาธานรู้เลยเดี๋ยวเขาจะโกรธแต่ผมขอสาบานต่อพระยะโฮวาผู้มีชีวิตอยู่และสาบานต่อคุณว่าอีกไม่นานผมต้องถูกฆ่าแน่ๆ
โยนาธานจึงพูดกับดาวิดว่า
อยากให้ผมช่วยอะไรก็บอกมาเถอะผมจะช่วย
ดาวิดบอกโยนาธานว่า
พรุ่งนี้เป็นวันขึ้นเดือนใหม่ผมจะต้องไปรับประทานอาหารกับกษัตริย์แต่ขอให้ผมไปซ่อนอยู่นอกเมืองจนกว่าจะถึงเย็นวันมะรืนถ้าพ่อของคุณสังเกตว่าผมหายไปขอให้คุณบอกว่าดาวิดมาขอว่าเขาจะต้องรีบกลับบ้านที่เมืองเบธเลเฮมเพราะต้องไปถวายเครื่องบูชาประจำปีกับครอบครัวถ้าเขาตอบว่าก็ดีก็หมายความว่าผมจะไม่ถูกฆ่าแต่ถ้าเขาโมโหก็แน่ใจได้เลยว่าเขาตั้งใจจะฆ่าผมจริงๆขอให้คุณมีความรักที่มั่นคงต่อผมเพราะคุณสัญญากับผมต่อหน้าพระยะโฮวาแล้วแต่ถ้าผมทำผิดจริงก็ฆ่าผมด้วยมือของคุณเองเถอะจะส่งตัวผมไปให้พ่อคุณฆ่าทำไม
โยนาธานตอบว่า
พูดอะไรอย่างนั้นถ้าผมรู้ว่าพ่อคิดจะทำร้ายคุณผมก็ต้องบอกคุณไปแล้ว
ดาวิดจึงถามโยนาธานว่า
แล้วถ้าพ่อของคุณพูดไม่ดีกับคุณใครจะมาส่งข่าวให้ผมรู้
โยนาธานบอกดาวิดว่า
ออกไปนอกเมืองกันเถอะ
แล้วพวกเขาก็ออกไปนอกเมืองด้วยกันโยนาธานพูดกับดาวิดว่า
ขอให้พระยะโฮวาพระเจ้าของอิสราเอลเป็นพยานวันพรุ่งนี้เวลานี้หรือไม่ก็วันมะรืนผมจะลองใจพ่อดูถ้าพ่อพูดดีไม่มีท่าทีโมโหคุณผมจะส่งข่าวให้คุณรู้แน่นอนแต่ถ้าพ่อคิดจะทำร้ายคุณแล้วผมไม่บอกให้คุณรู้และไม่ช่วยให้คุณหนีไปได้อย่างปลอดภัยก็ขอพระยะโฮวาลงโทษผมให้หนักกว่านั้นอีกและขอพระยะโฮวาอยู่กับคุณเหมือนที่เคยอยู่กับพ่อของผมและไม่ว่าผมจะมีชีวิตอยู่หรือตายไปแล้วก็ขอให้ความรักที่คุณมีต่อผมมั่นคงตลอดไปเหมือนความรักของพระยะโฮวาหรือถ้าถึงเวลาที่พระยะโฮวากำจัดศัตรูของคุณให้หมดไปจากโลกก็ขอให้คุณรักและเมตตาวงตระกูลของผมเสมอ
แล้วโยนาธานก็ทำสัญญากับตระกูลของดาวิดและพูดว่า
พระยะโฮวาจะคิดบัญชีกับศัตรูทุกคนของดาวิด
แล้วโยนาธานก็ให้ดาวิดสาบานอีกครั้งโดยเอาความรักที่ดาวิดมีต่อโยนาธานเป็นประกันเพราะโยนาธานรักดาวิดเหมือนรักตัวเอง โยนาธานบอกดาวิดว่า
วันพรุ่งนี้เป็นวันขึ้นเดือนใหม่พ่อคงจะสังเกตว่าคุณหายไปเพราะที่นั่งของคุณว่างวันมะรืนพ่อคงจะยิ่งผิดสังเกตให้คุณมาอยู่ที่เดิมตรงที่เคยซ่อนตัวคราวก่อนและอยู่ใกล้ๆก้อนหินนี้ผมจะยิงธนูสามดอกไปที่อะไรสักอย่างข้างๆหินก้อนนี้แล้วผมจะสั่งคนรับใช้ว่าไปเก็บลูกธนูมาให้ทีถ้าผมบอกว่าลูกธนูอยู่ข้างๆเนี่ยหยิบขึ้นมาสิก็ให้คุณกลับมาเพราะผมสาบานต่อพระยะโฮวาผู้มีชีวิตอยู่ว่าคุณจะปลอดภัยและไม่มีอันตรายอะไรแล้วแต่ถ้าผมบอกเด็กรับใช้ว่าลูกธนูอยู่นู่นเนี่ยก็ให้คุณหนีไปเพราะพระยะโฮวาให้คุณไปส่วนเรื่องที่คุณกับผมได้สัญญากันไว้ก็ขอให้พระยะโฮวาเป็นพยานระหว่างเราตลอดไป
ดาวิดจึงไปซ่อนตัวอยู่นอกเมืองพอถึงวันขึ้นเดือนใหม่กษัตริย์ก็มานั่งที่โต๊ะเพื่อจะรับประทานอาหารกษัตริย์ซาอูลนั่งตรงที่ประจำของเขาข้างผนังโยนาธานนั่งฝั่งตรงข้ามและอับเนอร์นั่งอยู่ข้างซาอูลส่วนที่นั่งของดาวิดนั้นว่างเปล่าวันนั้นซาอูลไม่ได้พูดอะไรเพราะเขาคิดว่าคงต้องมีอะไรเกิดขึ้นกับดาวิดที่ทำให้เขาไม่สะอาดแน่ๆ ในวันต่อมาที่นั่งของดาวิดก็ยังว่างอยู่ ซาอูลจึงถามโยนาธานว่า
ทำไมเมื่อวานกับวันนี้ลูกชายของเจสซี่จึงไม่มากินอาหาร
โยนาธานตอบว่า
ดาวิดขออนุญาตผมกลับไปเบธเลเฮมครับ เขาพูดว่าโปรดอนุญาตให้ผมไปเถอะเพราะครอบครัวเราจะไปถวายเครื่องบูชาประจำปีด้วยกันในเมือง พี่ชายเรียกผมไป ถ้าท่านอนุญาตผมจะรีบไปหาพวกพี่ชาย เขาเลยไม่ได้มาร่วมโต๊ะกับกษัตริย์
ซาอูลก็โกรธโยนาธานมากและพูดว่า
ไอ้ทรยศคิดว่าฉันไม่รู้หรือว่าแกเข้าข้างลูกชายเจสซี่แกทำให้ตัวแกเองกับแม่ของแกขายหน้าตราบใดที่ลูกชายของเจสซี่ยังมีชีวิตอยู่บนโลกแกจะไม่ได้ปกครองเป็นกษัตริย์อย่างมั่นคงแน่เพราะฉะนั้นให้คนไปจับมันมาเดี๋ยวนี้เพราะมันต้องตาย
แต่โยนาธานถามซาอูลว่า
จะฆ่าเขาทำไมเขาทำอะไรผิด
ซาอูลก็พุ่งหอกใส่โยนาธาน โยนาธานจึงรู้ว่าพ่อของเขาตั้งใจจะฆ่าดาวิดจริงๆ โยนาธานลุกออกไปจากโต๊ะทันทีเพราะโกรธมาก วันนั้นเขาไม่ยอมกินอาหารเลย เพราะทุกข์ใจเรื่องดาวิดและพ่อของเขาก็ทำให้เขาอับอายขายหน้า เช้าวันรุ่งขึ้นโยนาธานออกไปนอกเมืองตามที่นัดดาวิดไว้ และมีเด็กรับใช้ไปด้วยคนหนึ่ง โยนาธานสั่งเด็กรับใช้ว่า
ช่วยวิ่งไปเก็บลูกธนูให้เราที
เด็กรับใช้ก็วิ่งไป โยนาธานก็ยิงธนูข้ามหัวเขาไป เมื่อเด็กรับใช้วิ่งไปตรงที่ที่โยนาธานยิงลูกธนูไป โยนาธานก็ตะโกนบอกเขาว่า
ลูกธนูอยู่โน่นไม่ใช่หรือ
แล้วโยนาธานก็ร้องบอกเขาว่า
เร็วเข้ารีบไปอย่าชักช้า
เด็กรับใช้ของโยนาธานเก็บลูกธนูทั้งหมดมาให้นายของตนเด็กรับใช้ของโยนาธานไม่รู้เรื่องอะไรมีแต่โยนาธานกับดาวิดเท่านั้นที่รู้แล้วโยนาธานก็เอาอาวุธทั้งหมดให้เด็กรับใช้และสั่งว่า
เอาไปเก็บไว้ในเมืองก่อน
พอเด็กรับใช้ไปแล้วดาวิดก็ออกจากที่ซ่อนใกล้ๆนั้นซึ่งอยู่ทางทิศใต้ดาวิดหมอบลงกับพื้นและคำนับสามครั้งแล้วพวกเขาก็จูบและร้องไห้กันแต่ดาวิดร้องไห้มากกว่าโยนาธานบอกดาวิดว่า
ขอให้คุณหนีไปอย่างปลอดภัย เพราะเราสองคนได้สาบานโดยออกชื่อพระยะโฮวาแล้วว่าขอให้พระยะโฮวาเป็นพยานระหว่างคุณกับผมและระหว่างลูกหลานของคุณกับลูกหลานของผมตลอดไป
ดาวิดก็หนีไปส่วนโยนาธานก็กลับเข้าเมือง ดาวิดก็ออกเดินทางจากนายศในเมืองรามาเพื่อไปหาโยนาธานและพูดเรื่องกษัตริย์ซาอูลตามฆ่าเขาให้โยนาธานฟังโยนาธานก็ไม่เชื่อว่าจะเป็นไปได้เขาทั้งสองเป็นเพื่อนรักกันโยนาธานก็บอกว่าพร้อมจะช่วยดาวิดจึงคิดหาวิธีที่จะพิสูจน์ว่าเรื่องนี้จะเป็นจริงหรือไม่ในวันขึ้นเดือนใหม่ทุกคนก็มานั่งรับประทานอาหารกับกษัตริย์แต่ที่นั่งของดาวิดว่างวันต่อมาที่นั่งของดาวิดก็ยังว่างอยู่โยนาธานก็บอกกษัตริย์ว่าดาวิดขออนุญาตกลับบ้านโยนาธานจึงรู้ว่ากษัตริย์ซาอูลตั้งใจจะฆ่าดาวิดจริงๆเช้าวันต่อมาโยนาธานก็ออกไปพบกับดาวิดตามที่นัดไว้แล้วก็บอกให้ดาวิดหนีไปนี่ก็คือบทสรุปสำหรับวิดีโอนี้นะครับกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมและรับฟังขอพระยะโฮวาทรงโปรดประทานพรแด่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านขอให้ทุกท่านจงโชคดีมีความสุขมากๆทุกท่านนะครับก่อนจากกันวันนี้ฝากทุกท่านช่วยกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงทุ่งด้วยนะครับพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ ซาอูลก็ตั้งใจจะฆ่าดาวิดแต่โยนาธานซึ่งเป็นเพื่อนสนิทกับโดแต่โยนาธานซึ่งเป็นเพื่อนสนิทกับดาวิดและมีคาลซึ่งเป็นภรรยาของดาวิดซึ่งทั้งสองคนนี้ก็เป็นลูกของซาอูลนะครับ พลังของพระยะโฮวาก็ลงมาที่พวกเขาพวกเขาก็ทำท่าทางเหมือนพวกผู้พยากรณ์ก็ยังตามจับไม่สำเร็จโยนาธานจึงอืมไม่ใช่ดาวิดไม่ใช่โยนาธาน ซาอูลจึงเดินทางมาด้วยตัวเองแต่เขาก็ได้รับพลังจากพระเจ้าแล้วก็ทำท่าทางเหมือนผู้พยากรณ์อีกเหมือนเดิมซาอูลได้นอนอยู่ที่นั่นโดยไม่มีเสื้อผ้าคลุมกายอยู่ที่นั่นทั้งวันทั้งคืน เป็นไปไม่ได้ไม่มีใครฆ่าคุณหรอกพ่อไม่เคยทำอะไรโดยไม่บอกผมไม่ว่าเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่แล้วเรื่องนี้พ่อจะปิดผมไปทำไม แล้วเรื่องนี้พ่อจะปิดผมทำไมพ่อไม่มีทางทำอย่างนั้นแน่นอน แต่ถ้าเขาโมโหก็แน่ใจได้เลยว่าเขาตั้งใจจะฆ่าผมจริงๆขอให้คุณมีความรักที่มั่นคงต่อผมเพราะคุณสัญญากับพระยะโฮ เพราะคุณสัญญากับผมต่อหน้าพระยะโฮวาแล้วแต่ถ้าผมทำผิดจริงก็ฆ่าผมด้วยมือของคุณเองเถอะจะส่งตัวผมไปให้พ่อคุณฆ่าทำไม แล้วโยนาธานก็ให้ดาวิดสาบานอีกครั้งโดยเอาความรักที่ดาวิดมีต่อ โดยเอาความรักที่ดาวิดมีต่อโยนาธานเป็นประกันเพราะโยนาธานรักดาวิดเหมือนรักตัวเอง เขาพูดว่าโปรดอนุญาตให้ผมไปเถอะเพราะครอบครัวเราจะไปถวายเครื่องบูชาประจำปีในเมืองด้วยกัน เครื่องบูชาประจำปีด้วยกันในเมืองพี่ชายเรียกผมไปถ้าท่านอนุญาตผมจะรีบไปหาพวกพี่ชายเขาเลยไม่ได้มาร่วมโต๊ะกับกษัตริย์ เช้าวันรุ่งขึ้นโยนาธานออกไปนอกเมืองตามที่นัดดาวิดไว้และมีเด็กรับ และมีเด็กรับใช้ไปด้วยคนหนึ่งโยนาธานสั่งคนรับใช้ว่า โยนาธานสั่งเด็กรับใช้ว่า โยนาธานก็ไม่เชื่อว่าจะเป็นไปได้เขาทั้งสองเป็นเพื่อนรักกันโยนาธานก็บอกว่าพร้อมจะช่วยยัด โยนาธานก็บอกว่าพร้อมจะช่วยดาวิดจึงคิดหาวิธีที่จะพิสูจน์ว่าเรื่องนี้จะเป็นจริงหรือไม่ในวันขึ้นเดือนใหม่ทุกคนก็มานั่งรับประทานอาหารกับกษัตริย์
Wow.